สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวยนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาคุยกันเล็กน้อยกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้แม่งพรีเมียร์ลีกไม่เตะว่ะ แล้วมันจะมีอะไรมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ มีอะไรอย่างนะ เพราะว่านะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับก็ เลื่อนนะครับผมแมตช์ที่จะเจอ ในคู่แข่งในศึกของพรีเมียร์ลีกนะครับ น่าจะเลื่อนไปจนถึง เดือนหน้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่นอนดึกช่วงนี้ก็ ดีใจด้วยนะครับผมคุณได้นอน แต่หัวค่ำแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนเรานะครับจะปิดนะครับผมในเรื่องของการ ปิดเทอมในช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าเหตุที่ทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วแหละนะครับ มันมีแมตช์หนึ่งที่เราจะต้องเตะก่อนนั่นก็คือศึก ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับที่เราจะไปเยือนเชริฟนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เรามาคุยกันนิดหน่อยกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับผมทีมของเราเป็นไงบ้างนะครับความพร้อมก่อนเกมนะครับผมที่ เราจะไปเยือนเชริฟครับ แน่นอนนะครับผมทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนาะนะครับผมในนัดที่แล้ว ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับเราได้ พ่ายแพ้นะครับผมต่อทีมจาก สัญชาติสเปนอีกแล้วครับเพื่อนๆ1-0คาบ้านด้วยจุดโทษที่ กังขามากๆเลยสำหรับผมนะก็คือ มันไม่ควรเป็นจุดโทษอ่ะเหมือนโดนปล้นนะอย่างที่ข่าวเขาเรียกออกมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนโดนปล้นชัยชนะไปนะครับแน่นอนทีมเรามันไม่สมควร ชนะแต่ว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์นั้นทีมเราก็ไม่สมควรแพ้ ถ้าใครที่เห็นเหมือนผมนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะในเหตุการณ์จุดโทษ ที่ เราไปเยือนนั่นแหละนะครับผมไม่ใช่ที่เขามาบ้านเราอ่ะ จำชื่อไม่ได้ละนั่นแหละนะครับทีมนั่นแหละนะ คือมันมีเหตุการณ์นั้นอะทีมเราก็เลยแพ้นะครับและทีเนี้ยนะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับผมวันพฤหัส 5 ทุ่มครึ่งใช่ไหมนะนั่นแหละนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับจะไปเยือนเชริฟเพราะฉะนั้นครับผมความพร้อมก่อนเกมนะครับผม แล้วก็ความคาดหวังผมว่า เกมเนี้ย นะครับผมแมนเชสเตอร์ของเราต้องชนะครับไม่ชนะไม่ได้ ถ้าไม่ชนะขึ้นมาก็คือเป็นเรื่องอ่ะ ในยูโรปาลีกถ้าเกิดว่าเกมนัดที่2แล้วเราแพ้นะโอ้โห แบบ เราจะเอาแต้มที่ไหนไปชนะเขาวะ เราจะเอาแต้มที่ไหนไปเข้ารอบ น็อกเอาท์อ่ะ นั่นสิ เราต้องชนะให้ได้นะเชอริฟนะครับ เพราะฉะนั้น 11 ตัวเล่นตัวจริงณตอนนี้ที่ผมคาดว่านะ ที่อีริคเทนฮากจะจัด ผมว่าเขาจัดชุดหนักชุดใหญ่ชุดเต็มแน่ เพราะว่าหลังจากนี้แล้วครับ มันจะไม่ได้เตะไปประมาณ 2 อาทิตย์เลย หลังจากนี้นะ มันจะไม่ได้เตะไปประมาณ 2 อาทิตย์เลย ถึงนุ่นสิ้นเดือนนะครับผม เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ของควีนนะครับอลิซาเบธนะครับทำให้ ตำรวจนะครับในเมืองอังกฤษมันไม่พอนะครับ ไม่พอในเรื่องของการมารักษาความปลอดภัยในสนามนะครับ ภาพนะครับ ตอนซ้อมที่ออกมานะตอนนี้นะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ มีความฟิตกันทุกคน แต่ผมยังไม่เห็นภาพของออนโตนี่เลยวะ มาซิยาวนะครับผมยังไม่เห็นภาพมาซิยาวลงซ้อมนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ความฟิตของนักเตะนะครับผมทุกคนพร้อมยกเว้นอองโตนี่มาซิยาว เหมือนเดิมเลยนะครับอองโตนี่มาซิยาวฟิลโจนเนี่ยยังไม่พร้อมแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวจริง เอริกเทนฮากครับผมที่ผมคาดหวังนะ จัดชุดใหญ่ชุดเต็มครับ ชุดใหญ่ชุดเต็มแน่นอนนะครับผมผู้รักษาประตูครับเป็นดาวิด DKR นะครับ <coughs> คู่เซนเตอร์ ต้องกลับมาใช้คู่เดิมแล้วครับ เป็นทาง ราฟาเอลวารานจับคู่กับลิซาโดมาติเนสแล้วก็ มีนะครับผมซ้ายขวาขนาบข้างด้วย เดียโกดาโลแล้วก็ทางเตเรลมาเลเซียครับ ส่วน 3 ตัวแดนกลางอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นว่า เทนฮากนะครับผมจะเอา คาเซมิโร่ลงเป็นตัวกลางรับตัวเดียวหรือเปล่า แล้วก็ใช้เป็นบรูโน่แฟร์นันเดสกับคริสเตียนอีริกเซนนะครับขึ้นเป็น เบอร์ 8 คู่นะครับเบอร์ 8 ถึง 10 คู่นะครับผมหรือเขาจะเล่น 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับผมเอาอีริกเซนจับคู่กับทางแม็กทอมมิเน่นะครับซึ่งฟอร์มกำลังแบบเข้าฝักเลยอ่ะเป็นแม็กทอมร่างทองซูเปอร์ไซย่าอยู่เลยอ่ะ แล้วก็มีนะครับผมหน้าเป้าเป็นทาง น่าจะเป็นมาคารัสฟอร์ดเป็นหลักนะ แล้วก็มี ขนาบข้างซ้ายขวาด้วยจารอนซานโชแล้วก็อันโตนี่นะครับที่เพิ่งย้ายมาจากอาจักอัมสเตอร์ดัมนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดนี้หลักๆนะครับ เพราะว่า ตัวอื่นก็ยังไม่ฟิตเนาะเจ็บอยู่ใช่ อันโตนี่มาซิยาวเจ็บอยู่ยังไม่เห็นภาพลงซ้อมกับเพื่อนๆนะครับ ก็น่าจะเป็นมาคารัสฟอร์ดแล้วก็มันมีข่าวถูกไหม ว่าเฮ้ย เขามองมาคารัสฟอร์ดเป็น หน้าเป้าเบอร์หนึ่ง ในอนาคต แต่ถ้าเขาลุ้นกันอย่างเงี้ยมันก็โอเคเลยนะ <laughs> อยากเห็นหน้าเป้าของรัชฟอร์ดกัน สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ ผมอาจจะมาคลิปสั้นๆนะครับ ผม 11 เพื่อนตัวจริงที่คาดหวังแล้วก็ความพร้อม ก่อนเกมนิดหน่อยนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ บ๊ายบาย